สวัสดีครับ สวัสดี เพื่อนๆชาว Facebook นะครับพร้อมกับ ทีมงานสิงห์บรรทุกทุกๆท่านเลยนะครับ ผมสร้างในละเอียดครับ จากทีมงานอู่ทรัพย์ประเสริฐยนต์ จำหน่ายรถบรรทุก รถหกล้อทุกชนิดนะครับ ก็ฝากทุกท่านไว้น้ำแน่นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตาม กดแชร์ให้น้ำแน่นะครับบ่ว่าสิเป็นทาง Facebook นะครับ ช่างนึกร้อยเอ็ดนะครับ ทางเพจ ช่างนึกร้อยเอ็ดอู่ทรัพย์ประเสริฐยนต์ แล้วก็ทาง YouTube นะครับ ซื้อขายรถบรรทุก BYช่างนึกร้อยเอ็ดนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ คลิปนี้ผมสิพาทุกท่านมาเบิ่งรถที่เหลืออยู่ตอนนี้ในอู่เฮานะครับทั้ง พร้อมใช้งานแล้วก็ ที่กำลังเก็บงานอยู่นะครับ เบิ่งขั้นแรกกันนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็น เอ็น เค อาร์ หนึ่งร้อยสามสิบ แรงนะครับ เอ็น เค อาร์ หนึ่งร้อยสามสิบ แรงปี สี่หก นะครับ เอ็น เค อาร์ หนึ่งร้อยสามสิบ แรงปี สี่หก รถตัวนี้นะครับ รถตัวนี้ผมตั้งราคาไว้อยู่ที่ สามแสนสี่หมื่น บาทนะครับ สามแสนสี่หมื่น บาท เอ็น เค อาร์ หนึ่งร้อยสามสิบ แรงปี สี่หก เครื่องดีครับสีสวย เทอร์โบ power air นะครับ พร้อมใส่งานเลยนะครับ สามแสนสี่หมื่น บาทสำหรับ เอ็น เค อาร์ หนึ่งร้อยสามสิบ แรงตัวนี้นะครับ ตัวต่อไปนะครับ ตัวต่อไปเป็น เอ็น พี อาร์ หนึ่งร้อยสามสิบ แรงนะครับ เอ็น พี อาร์ หนึ่งร้อยสามสิบ แรง ตัวนี้ปี ห้าสิบ นะครับ ปี ห้าสิบ เอ็น พี อาร์ หนึ่งร้อยสามสิบ แรงปี ห้าสิบ เครื่องดีคัสซีสวย กระบะเหล็ก ขึ้นใหม่นะครับ สี่เมตรสามสิบ นะครับ กว้างสองเมตรสิบนะครับสำหรับรถตัวนี้ กระบะเหล็กขึ้นใหม่คอกใหม่นะครับเทอร์โบ power air พร้อมใส่งานเลยนะครับ เอ็น พี อาร์ หนึ่งร้อยสามสิบ แรงปี ห้าสิบ นะครับ รถตัวนี้ผมก็ตั้งราคาไว้อยู่ที่ สี่แสนสามหมื่น บาทนะครับ สี่แสนสามหมื่น บาท รถพร้อมใส่งานทางอู่ฮอกมีอยู่สองตัวนี้นะครับ ในตอนนี้นะครับ นี่ เอ็น พี อาร์ หนึ่งร้อยสาม กับ เอ็น เค อาร์ หนึ่งร้อยสาม นะครับ ถ้าสนใจก็เข้ามาสอบถามกันได้นะครับ ไปเบื้องด้านหลังบ้านนะครับ ไปเบื้องด้านหลังบ้าน รถที่ทีมงานเรากำลังรอเก็บงานอยู่นะครับ ตัวนี้ก็เป็นเชนนะครับ สั่งมาไว้นะครับ เป็นเชนสั่งมาไว้ เป็นเชนเป็นเชน ตัวนี้เป็นเฮียบนะครับ ทางว่าไว้แต่ติดให้ลูกค้านะครับ ตัวนี้นะครับตัวนี้เป็น เอ็น เค อาร์ หนึ่งร้อยยี่สิบแรงนะครับ เอ็น เค อาร์ หนึ่งร้อยยี่สิบแรง ตอนนี้กำลังขึ้นกระบะใหม่นะครับกำลังขึ้นกระบะใหม่ กระซี่กระซี่งามๆนะครับ นี่ กระซี่งามๆเลยนะครับกำลังขึ้นกระบะเล็กใหม่ นะครับ เอ็น เค อาร์ หนึ่งร้อยยี่สิบแรง ตัวนี้ปีสี่ศูนย์นะครับปีสี่ศูนย์ เครื่องดีๆเลยนะครับ เอ็น เค อาร์ หนึ่งร้อยยี่สิบแรง ไปเบิ่งตัวต่อไปนะครับ ตัวนี้ก็เป็น เอ็น เค อาร์ หนึ่งร้อยยี่สิบแรงคือกันนะครับ ตัวนี้ก็เป็น เอ็น เค อาร์ หนึ่งร้อยยี่สิบแรงคือกันล้อเก็บสีหัวนะครับล้อเก็บสีหัว ตัวนี้ขึ้นกระบะแล้วเรียบร้อยนะครับ ตัวนี้ขึ้นกระบะแล้วเรียบร้อย ตัวนี้ล้อเก็บสีหัวนะครับ เอ็น เค อาร์ หนึ่งร้อยยี่สิบแรง ปีสี่ศูนย์ห่างแท้นะครับ ทั้งสองตัวเลยนะครับ ห่างแท้นะครับ สองตัวนี้นะครับถ้าเฮ็ดเสร็จแล้วผมตั้งราคาไว้อยู่ที่ สองแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับ สองแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทสำหรับ เอ็น เค อาร์ สองตัวนี้นะครับ สองแสน เก้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับ เอ็น เค อาร์ ตัวนี้ลูกค้าได้จองแล้วนะครับลูกค้าจองแล้วขาทางกาฬสินธุ์นะครับ ส่วนล็อกกี้เช่น สามตัน สามปอกสองชักขั้นนี้กะ ลูกค้า เพิ่งก็ได้จองไว้แล้วนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับเป็น เอ็น เค อาร์ หนึ่งร้อยสามสิบแรงนะครับ ตัวนี้ปีห้าสามนะครับ เอ็น เค อาร์ หนึ่งร้อยสามสิบแรงปีห้าสาม เหลือประกอบนะครับตาเพชรนะครับเหลือประกอบ รถตัวนี้เฮ็ดเสร็จแล้วก็สิอยู่สี่ต้นๆนะครับ สี่ต้นๆล้อขึ้นกระบะเล็กนะครับ เอ็น เค อาร์ หนึ่งร้อยสามสิบแรงปีห้าสามนะครับตาเพชรนะครับ งามเลยนะครับ ส่วน ร้อยห้าสิบแรงตัวนี้ที่เช่นนะครับก็ได้ขายไปแล้วนะครับ เหลือเก็บ ความเรียบร้อย เมื่อว่าจะเป็นไฟหรือว่าจะเป็นแอร์ให้ลูกค้านะครับ เดี๋ยวเสร็จเมื่อใดเดี๋ยวจะมาอัปเดต ให้ทุกท่านได้เบิ่งกันนะครับ กะ สำหรับท่านลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจกะ ติดต่อสอบถามกันเข้ามานะครับที่ หมายเลขโทรศัพท์นะครับศูนย์ เก้า หนึ่ง สาม ห้า สี่ สี่ ห้า สอง สี่ ศูนย์ เก้า หนึ่ง สาม ห้า สี่ สี่ ห้า สอง สี่ เป็นเบอร์โทรกับ ไอ ดี ไลน์ของผมนะครับ ถ้าพี่น้องท่านใดที่สนใจกะ ติดต่อสอบถามกันเข้ามานะครับสำหรับอูเฮานะครับอูเฮา ตั้งอยู่ บ้านหนองตอนะครับอำเภอจตุรพักตรพิมานจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ออกจากอำเภอจตุไปทางอำเภอเกษตรวิสัย สี่กิโลเมตรอยู่ฝั่งขวามือนะครับถ้าหาบ่เห็นจังไดก็โทรมาสอบถามกันก่อนได้นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมช่างนึกร้อยเอ็ดพร้อมกับทีมงานอูสับประเสริฐยนต์ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมพบพ้อกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ